ตำรวจมาแล้วรถดีมูซีนนะครับทำผิดกฎหมาย ปรับเลย เรียบร้อยแท็กซี่จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนเดี๋ยวก่อนมาให้ปรับซะดีๆ เออมาให้ปรับซะดีๆอ่าปรับไปห้าร้อยนะครับผมจังหวะนี้ครับ โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Motor Town Behind the Wheel กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะผมว่าจะไปเล่นเป็นตำรวจแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีชุดตำรวจไหมนะครับผมเดี๋ยวผมลองแต่งตัวใหม่ดูนะเอมีชุดตำรวจไหมโอ้โหชุดซานต้า ไหนเริ่มแต่ชุดที่ที่หนึ่งดิรู้สึกว่าจะไม่มีชุดตำรวจนะครับผมมีแต่ชุดอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็เหมือนจะมันมันจะเปลี่ยนตัวละครเลยอะทุกคนงั้นผมเปลี่ยนแบบเป็นผู้ชายใส่สูทดีกว่าไหม น่าจะเหมือนตำรวจที่สุดแล้วนะครับผม <laughs> คิดว่าน่าจะเหมือนที่สุดแล้วนะเอาไปสตาร์ทเลยนะครับผมถ้าเราเป็นตำรวจแล้วเนี่ยมันจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าเกม Motor Town นะครับผมเห็นมีหลายคนเลยถามว่าพี่อั๋นโหลดจากไหนพี่อั๋นอยากเล่นเกมนี้ต้องทำยังไงนะครับซื้อใน Steam นะครับผมราคา สองสามร้อย ที่ไหนผมจำราคาไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเป็นตำรวจกันตำรวจในเมืองนี้มีไหม ไหนดูซิไม่มีว่ะรู้สึกว่าจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเอ่อตำรวจนะครับผม ไหนวะอ่านี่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  ตำรวจจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ fast travel ไปที่บ้านก่อน นะครับผมแล้วก็วิ่งไปได้ไหมระยะทางห่างกันมากแค่ไหนห้าร้อยเมตรยืมยืมแท็กซี่ไปก่อนก็ได้ <laughs> เออ ยืมแท็กซี่ไปก่อนละกันนะครับ นี่เอาแท็กซี่คันนี้ละกัน อ่า ขับไปเลย let's go แหมซิ่งอยู่ซิ่งอยู่ไป นี่โอ้โหเสียงเอาเรื่องมากอะ เสียงแท็กซิ่งเสียงแท็กซิ่งเอาเรื่องจะจัด ไปครับเปิดโหมด drift นะครับผมลอง drift สิ นี่ drift โชว์ drift โชว์ เดี๋ยวฟ้าจะจัดนี่นี่ drift โชว์เป็นไงเป็นไงโอ้ โอ้ <laughs> เรียบร้อย แท็กซิ่ง drift นะครับผม burn ยางได้ไหม อยากให้มัน burn ยางได้ ไปครับ อืม burn ยางไม่ได้รถไม่แรง มาเดี๋ยวเราจะไปเป็นตำรวจนะครับผมแล้วก็จะขับรถไปที่สถานีตำรวจนะครับ แหมขับเข้าไปเลยนะ โอ้ยชนอ่าวิ่งเข้าไปก็ได้ อ่าสำหรับรถตำรวจก็จะมีให้เลือกอยู่หลายคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตำรวจแบบนี้นะครับ อ่าเป็น Sheriff Country นะเอาไว้วิ่งแบบว่าตามนอกเมืองอ่ะเออนอกเมืองจะเจอแบบนี้เยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจในเมืองนะเออแล้วก็มีคันนี้ครับก็จะแรงขึ้นมาหน่อยนะครับผมเป็นรถตำรวจแบบ สปอร์ตอ่ะเป็นรถเป็นรถสปอร์ตเลยอ่ะนะครับผมแล้วก็มีเป็นคันนี้ นะครับผมคันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจแบบ เอส ยู วี นะครับผม เฟี้ยวฟ้าวครับเก้าหนึ่งหนึ่งนะเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจแบบเป็นรถไฟฟ้านะครับผมก็จะเงียบประหยัดพลังงานน้ำมันนะเพราะว่าใช้ไฟฟ้าแทนนะครับแล้วก็เวลาจะวิ่งเนี่ยก็ต้องมาชาร์จแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ เออเอารถคันไหนดีอะ อืมผมอยากเป็นตำรวจอะเดี๋ยวผมมาขับคันนี้ดีกว่านะครับคันนี้น่าจะแรงอยู่นะสำหรับรถสปอร์ตคันนี้นะครับผม นะมารับ quest ตรงไหนตรงนี้เหรอตรงนี้มันเขียนว่า spawn vehicle อ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราจะทำอาชีพตำรวจจะทำยังไงนะครับผมอันนี้เขามีให้เราไปไหนเนี่ย patrol patrol แปลว่าอะไรอ๋อตำรวจสายตรวจคือเขาให้เราไปเป็นตำรวจสายตรวจบริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเป็นตำรวจสายตรวจนะครับบริเวณนั้นก่อนนะครับเผื่อจะเจอพวกรถซิ่งอะไรอย่างงี้นะ พวกรถซิ่งผิดกฎหมายเออขับรถเร็วเกินกำหนดอะไรเงี้ยเราจะได้ปรับนะครับผมแต่ว่า <laughs> เราอะขับเกินเอง <laughs> เขาไม่ให้เกินเจ็ดสิบผมล่อไปร้อยกว่าแล้วโอ้โห รถตำรวจมันแต่งได้ป่ะวะ เออถ้าแต่งได้นี่ผมว่าน่าจะเฟี้ยวฟ้าวดีนะทุกคนเดี๋ยวซ้อมขับรถตำรวจก่อน รู้สึกว่ารถตำรวจก็ซิ่งอยู่นะ เอาเรื่องอยู่แบบนี้น่าจะตามได้ทุกคันนะครับผม ผมไม่เคยขับไอ้รถไฟฟ้าไม่รู้ว่าแรงเปล่านะ แต่คันนี้ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ นี่วิ่งร้อยสี่สิบกว่าโอ้เบานิดนึงเบานิดนึงเดี๋ยวเครื่องมันจะฮีทซะก่อนนะครับผมนี่นี่นี่รถตำรวจรถตำรวจแบบเป็นไฟฟ้าเห็นไหม นี่เป็นแบบนี้นะครับผม เออเขาท่าดีนะเขาท่าดี อ่าเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับผมเปิดไฟเลี้ยวด้วยเปิดไฟเลี้ยวด้วย อ่าเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา ขับให้ผสมจริงบ้างดิพี่อั๋นพี่อั๋นขับซิ่งอย่างเดียวเลยพี่อั๋นไม่ขับแบบสมจริงเลย <laughs> ไปเลี้ยวขวาครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอ เรายังไม่เจอใครนะยังไม่เจอ อ้าวเฮ้ยมาแล้ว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  งานเข้าแล้วไปไปไปรู้สึกว่าจะมีคนขับรถเร็วหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ตอนนี้เราต้องรีบไปจับนะครับรีบไปจับรีบไปปรับนะเอ้าไปไหนแล้วอะ เอ้า เป็นคันนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดเดี๋ยวนี้ จอดเดี๋ยวนี้เออปรับเลยปรับเลย วิทยุมาวิทยุมานี่นี่สองสองคันสองคัน อยู่ตรงนู้น โอ้โหไปครับไปครับ เร็วเร็วเร็ว let's go let's go มีคนขับรถเร็วแน่เลยนะ ไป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 โอเคเป็นแท็กซี่นี่หว่า เฮ้ย <laughs> แท็กซี่แท็กซี่เอ้ยจอดเดี๋ยวนี้ จอดเดี๋ยวนี้เปิดไซเรนก่อน เออเปิดไซเรนก่อน ไปครับ จับแท็กซี่แท็กแท็กซี่วิ่งผิดกฎหมาย แท็กซี่จะหนีไปไหน จะหนีไปไหนเดี๋ยวก่อนมาให้ปรับซะดีๆ เออมาให้ปรับซะดีๆเออปรับไปห้าร้อยนะครับผม โอเคเหลืออีกคันหนึ่งตรงนู้นเนี่ยครับผม ไปไปไป คันหนึ่งอยู่ตรงนู้น ไปครับเฮ้ยรถรถรถเอ้ยเจอแล้ว ไอ้นี่มันขับเร็วนี่ขับเร็ว ไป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  โอ้โห รู้สึกว่างาน งานจะมาแบบไม่ให้พักให้พักผ่อนเลยนะมาเรื่อยๆนะครับงาน ไปครับตามจับตามจับ ตามจับรถซิ่งโอ้โหรถเหมือนมันไม่น่าซิ่งเลยนะแต่มันซิ่งเหลือเกิน จอดเดี๋ยวนี้ จอดเดี๋ยวนี้เออไม่จอดกูเบียดเบียดเลย เดี๋ยวก่อนเอาลงข้างทางไปเลยครับ เออลงข้างทางไปเลย อ่าปรับเรียบร้อย <laughs> ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดเลยครับนะโดนปรับห้าร้อยนะครับผม เออ ไปไปไป อ่าปิดไซเรนปิดไฟผ่าหมากนะครับผม <laughs> เออเป็นตำรวจก็มันดีเหมือนกันว่ะวิ่งไล่ชาวบ้าน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเป็นสายตรวจอยู่ตรงนู้นกันต่อนะครับผมแล้วมาจอดอยู่เฉยๆได้ป่าวะ จอดแบบรออ่ะรอดักดักพวกรถซิ่งอ่ะทุกคน ได้ไหม อ่ะตรวจตรงนี้แล้วไม่เจออะไรนะครับผม อ่ะไปตรวจตรงนู้นต่อไปอันนี้ลาดตระเวนหรือว่าไปแข่งรถไปเนี่ยเอ้ยคันสีเหลืองอ่ะ คันสีเหลืองมันซิ่งอ่ะทุกคน ดูดิเขาไม่ให้ขับเกินเจ็ดสิบนะครับดูคันเหลือง คันเหลืองเกินนะนี่ไงกูว่าแล้วรถซิ่ง รถซิ่งแบบไม่น่าซิ่งอ่ะ <laughs> จอดเดี๋ยวนี้ จอดโอ้โหไปชนรถสไลด์โอ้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 เรียบร้อยเรียบร้อย ขอโทษครับขอโทษครับ ไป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  เปิดหวอเลย เปิดหวอเปิดหวอ มาครับ จอดเดี๋ยวนี้ ไม่จอดชนอ่าปรับเลย เรียบร้อยครับขับซิ่งดีนัก <laughs> ขับซิ่งดีนักปรับซะเลยนะครับผม เออ นี่เป็นการเจอแบบ เจอแบบต่อหน้าต่อตานะครับว่าขับเร็วนะ ค่อยๆเหยียบคันเร่งมาเกินเจ็ดสิบปุ๊บปรับเลยนะ โอ้เฟี้ยวฟ้าครับ เอออาชีพตำรวจนี่ก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยเออวิ่งจับรถซิ่งนะครับผม ใครขับเร็วนี่เราจับเลยนะมันก็เหมือนเหมือนกับว่าเราลาดตระเวนไปทั่วนะทั่วเมืองนะ แล้วเจอเรื่องเจอเหตุเมื่อไหร่เราก็ไปไล่เมื่อนั้นนะครับผมประมาณนี้อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเจจูแล้วนะครับผม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอเหตุด่วนเหตุร้ายแล้วไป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 ตำรวจมาแล้ว จับรถซิ่งครับผม ใครซิ่งปุ๊บโดนจับแน่นอนไม่รู้ว่าเป็นรถซิ่งหรือเปล่านะ อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้ยพี่มาแย่งงานผมได้ไงอ่ะ โอ้โดนแย่งงานน่ะโอ้โห <laughs> ก็ว่าทำไมทำไมมันมันมันจบไวจังมีรถตำรวจอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผม เอออ่ะแล้วอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยทุกคน <laughs> รถปี้กัน <laughs> เกิดอะไรขึ้นโอ้โดนแย่งงานนะทุกคนโอ้โหเซ็งเลย อุตส่าห์กลับมาไล่อย่างดีนะครับ โอ้พี่ตำรวจนายนี้เขามาแย่งงานแล้วก่อนนะ อ่าเสียดายเสียดาย <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปลองรถเรากันดีกว่านะครับผมนะไหนๆก็มาทางตรงๆยาวๆแล้ว มาดูซิว่ารถตำรวจคันนี้จะวิ่งได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับผม ไปไป let's go ตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วทุกคน ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ top speed สูงขึ้นเรื่อยๆครับไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ห้าแปด หกสิบโอ้ หนึ่งร้อยหกสิบแล้วทุกคน โอ้หนึ่งร้อยหกสิบแล้วครับ ทางตรงมันหมดก่อนเมื่อกี้ เกือบแล้วนะ เกือบ เกือบถึงสองร้อย ทางตรงทางตรงนี่ลงเนินด้วยเอ้า ลงเนินด้วยเอ้า หนึ่งร้อยหกสิบครับ หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบโอ้โหแต่ต้องเบรกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตกทะเล โอเค ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมมันมีทางให้วิ่งแค่นี้นะเสียดายมากเลย ถ้ามันมีทางตรงแบบตรงยาวๆเลยนะโอ้โหผมว่า อาจจะมีสองร้อยนะอาจจะมีสองร้อย อ่ะไปไปสำรวจไปสำรวจกันทุย ไปลาดตระเวนก่อนนะครับ ไปดูซิว่า มีรถซิ่งไหม ถ้ามีเราก็จะได้จับทันทีเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วรถซิ่งรถซิ่ง ไม่รู้มันซิ่งหรือว่ามันทำอะไรมันผิดไม่รู้นะ แต่ว่าเจอแล้วนะครับผม ไปไปไป let's go let's go ไม่รู้ว่าขับรถเร็วหรืออะไรยังไงนะ อ่ะจอดเดี๋ยวนี้ครับจอดเดี๋ยวนี้เลยจอดเดี๋ยวนี้เลย อ่ามาให้ปรับหน่อยมาให้ปรับหน่อย อ่าจอดครับจอดครับ อ่ามันขึ้นว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้ขึ้นบอกว่าว่าโดนจับเรื่องอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถรถซิ่งมารถซิ่งมา รถซิ่งมาเดี๋ยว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  จอดเดี๋ยวนี้จอดเดี๋ยวนี้ครับ เออโดนปรับไปรถซิ่งรถซิ่ง <laughs> เรียบร้อย เออเล่นเป็นตำรวจมันสนุกดีว่ะทุกคน หนุกดีหนุกดี เออคอยปรับรถซิ่งนะ เออไปได้โดนค่าปรับแล้วห้าร้อย <laughs> มันไม่ได้บอกอะว่ามันมีความผิดอะไรนะ เออมันเขียนแค่ว่า เราปรับแล้วเนาะ น่าน่าจะ ขับผิดเลนอะไรอย่างงี้เปล่าน่าน่าจะโดนนะแบบแซงแซงในช่องที่ห้ามแซงอะไรแบบเนี้ย หรือบางคันก็ขับเร็วนะครับ ขับเร็วเกินก็โดนปรับเหมือนกันนะเฮ้ยมีที่เหินมีที่เหินจังหวะนี้ครับ โอ้ โอ้รถตำรวจ รถตำรวจเละแล้วครับตอนนี้ เออ ไม่นะช่วยฉันด้วย เอาเฮ้ยมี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 คนร้ายแล้วทุกคน ไปวิ่งตามจับเร็ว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 มีรถตำรวจมาด้านหลังครับเฮ้ยอย่ามาแย่งงานผมนะ อย่ามาแย่งงานผมนะ งานผมงานผม อย่ามาแย่งอย่ามาแย่ง ผมมาถึงก่อนผมมาถึงก่อน ไปครับทุกคนเฮ้ยนั่นมันรถพยาบาลหรือเปล่าน่ะ สังเกตดูดีๆ <laughs> นี่เราขับรถไล่ตามรถพยาบาลเหรอหรือไง เออสังเกตดูดีๆดิทุกคน มันเหมือนรถพยาบาลเลยนะข้างหน้าเรานะครับ แต่ไงก็เถอะตามก่อน ตามก่อนจังหวะนี้ ผมต้องไปปรับเขาให้ได้ก่อนนะฮะ โอ้โหไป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  ไปไปรถพยาบาลจริงด้วย แล้วกูมาปรับรถพยาบาลทำไมวะเนี่ย <laughs> กูมาปรับรถพยาบาลทำไมอะ จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยอ๋อแล้วก็ไม่ยอมหยุดนะ ไม่ยอมหยุดให้เราจับนะครับก็เลยต้องเสียอีกห้าร้อยนะ มาจับรถพยาบาล <laughs> รถพยาบาลวิ่งเร็วเกินเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้คันนี้ ไอ้คันนี้อ๋อ แท็กซี่เร็วใช่ไหมโดนจับไปเลยครับเรียบร้อย เอ่อขับเร็วนะโดนจับนะเรา <laughs> เฮ้ย เป็นตำรวจที่มันมันจริงๆทุกคน เฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะครับไว้น้ำมันผมจะหมดแล้วอะ เดี๋ยวปั๊มน้ำมันที่ใกล้สุดอยู่ไหน ใกล้สุดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าไปไปไปเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนผมว่าไม่ต้องลาดตระเวนตามที่ตามจุดที่มันบอกก็ได้มั้งผมว่าขับรถไปเรื่อยๆนะ ขับรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองนะครับพวก เอ่อคนที่แบบว่า ขับรถเร็วเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วปั๊มน้ำมันอะไรมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย แล้วขึ้นเขามาค่อนข้างเยอะด้วยนะ แล้วมีหัวเดียวด้วย <laughs> เอาเอารถติดเอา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  โอเคครับเติมน้ำมันครับ เต็มถังครับอ๋อแถวนี้นี่มีเอาเอาเอา เฮ้ย เดี๋ยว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 เต็มถังยัง เอาเต็มถังแล้วไปไปต่อ เมื่อกี้เหมือนมี เหมือนมีเหตุ นี่ไงเหตุ มาแล้วไปครับ เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จเอง เหตุมาอีกแล้วไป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 ไม่รู้เขาให้เราไปจับใครเราต้องไปอย่างเร็ว นี่ไงรถมาแล้ว ตูมเรียบร้อยตูมเรียบร้อยยังไงครับ ยังไงครับปรับครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ปรับเรียบร้อย <laughs> เออมีรถเร็วแถวนี้มีรถเร็วค่อนข้างเยอะนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่รถที่เร็วหรือว่ารถที่มันโดนจับนี่ไม่ไม่ใช่รถซิ่งนะ รถบ้านๆ <laughs> รถบ้านๆทั้งนั้นเลย เราสังเกตดูดีๆดิ เออเหมือนจะมีแต่รถบ้านนะครับผมแล้วรถคันนี้มันทำไมมาจอดอยู่ตรงนี้วะเนี่ยมันมันขึ้นเป็นรูปหมวกแล้วก็มีหน้ากากนะครับผม เออมันคืออะไรวะผมผมผมสงสัยมากเลยให้เราไปส่งเหรอแล้วให้เงินหนึ่งหมื่นเลยวะแต่อย่าให้อย่าให้โดนตำรวจจับเฮ้ย เอางั้นจริงเหรอ หนึ่งหมื่นเฮ้ย ผมขอเป็นโจรสักแป๊บได้ไหม <laughs> เอ้าขอเป็นโจรสักแป๊บหนึ่งไปครับ ระยะทางสามกิโล ดูสิผมจะเป็นโจรขึ้นไหม <laughs> เขาให้เราขับแบบว่าไม่ให้ตำรวจจับนะทุกคนไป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 ระยะทางสามกิโลครับผมว่าน่าจะสบายๆอยู่ ไปไปเบื่อตำรวจแล้วขอเป็นโจรบ้าง <laughs> เบื่อตำรวจแล้วเป็นโจรบ้างละกันนะครับ ไป let's go let's go ไปให้ไวไปให้ไว จังหวะนี้ยังไม่เจอยังไม่เจอรถตำรวจเลยว่ะ ยังไม่เจอตำรวจสักคันนะเออ <laughs> ผมว่าชิวๆสบายๆได้เงินตั้งหนึ่งหมื่นเนี่ย เออเป็นภารกิจลับแน่เลยนะครับผม เอ้ยตำรวจเปิดวอแล้ว <laughs> โดนตำรวจไล่แล้วทุกคน ไปไปไปยังไงยังไงผมก็ไม่ให้พี่โดนตำรวจจับหรอกนะพี่นะตำรวจยังจับเราไม่ได้นะครับเฮ้ยผมว่าสบายๆว่ะ ตำรวจเมืองนี้กระจอกไปหน่อย <laughs> โอเคมาจอดตรงนู้นใช่ไหมอ่าจัดให้ครับพี่ จัดให้ครับลูกพี่โอ้ ได้เงินมาหนึ่งหมื่นครับอีกห้าร้อย อี เอ็กซ์ พี นะครับผม เป็นไงลูกพี่สุดยอดไหม สุดยอดมากเลยไอ้น้อง <laughs> อ่ะพี่ขอให้พี่ปลอดภัยแต่ต่อจากนี้พี่ก็ขับไปเองแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราลองขับคันนี้บ้างนะครับผมนะ รถตำรวจแบบไร้เสียงนะ โอ้เงียบกิ๊บเลยว่ะทุกคน เงียบกิ๊บเลยว่ะ เอาเรื่องจัด ได้ยินแต่เสียงมอเตอร์นะครับคันนี้เข้าท่าดีว่ะเงียบกิ๊บเลยนะแต่ว่าดูเหมือนจะแรงมากนะครับผม ไม่รู้ top speed เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปลองดูนะ ว่ามันเฟี้ยวฟ้าวโอ้ยโอ้ย โอ้โหชนต้นไม้หักเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเจอคนร้ายแล้วทุกคน ไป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  เปิดไซเรนเลยเปิดไซเรนเลย let's go let's go ยาวไปครับ ตำรวจมาแล้วรถดีมูซีนนะครับทำผิดกฎหมายปรับเลย เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับผมไปไปเดี๋ยวผมจะลองไป test top speed ดูนะ ว่ามันเร็วแค่ไหนนะครับโอเคครับมา test top speed กันสักนิดนึงนะครับกับเจ้ารถ เอ่อ อี วี ตำรวจนะครับผม ไปครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบทุกคนหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยโอ้ สองร้อยไปแล้ว สองร้อยไปแล้วครับทุกคนนะ สองร้อยยี่สิบครับโอ้โห โอ้โห โคตรแรง สองร้อยยี่สิบเก้า สองร้อยสามสิบโอ้โห ไปครับ ไปครับอุ้ยเฮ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 ้ย ข้างหน้ามีรถขวาง ไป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  โอ้สองร้อยสามสิบครับทุกคน ไปยังไปได้ต่อครับทางตรงๆฮะ ทางตรงๆฮะสองร้อยสามสิบกว่าแล้วสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบแล้วสองร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกโอ้ โอ้ สองร้อยห้าสิบไปแล้วโอ้ โอ้ชนเลยเต็มๆโอ้แรงจัดนะทุกคน แรงแบบเวอร์วังมากนะ เฮ้ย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 มีงานเข้าแล้วมีงานเข้าแล้วมีงานเข้าแล้ว มีงานเข้ามีงานเข้าเปิดหวอด่วนเปิดหวอด่วน ไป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  ระยะทางกี่ร้อยเมตร ไปครับ จับผู้ร้ายจับผู้ร้าย ผู้ร้ายอยู่ตรงไหนครับ ผู้ร้ายอยู่ตรงนี้ครับมาถึงก็ชนผู้ร้ายเลย <laughs> โอ้ชนผู้ร้ายกระเด็นไปนู่นเลย <laughs> เป็นตำรวจที่โหดโคตรๆเลยครับผม อ่าปรับครับห้าร้อยเรียบร้อยเลย <laughs> เออเป็นตำรวจแล้วก็มันเหมือนกันมาทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Motor Town นะครับกับอาชีพตำรวจเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำอาชีพอะไรก็เมนต์บอกกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำให้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้นะเล่นให้ดูแค่เพียงเท่านี้ก่อนอู้ยกูนึกว่าจะรอดไม่รอดซะงั้น ชนเต็มเต็มชนเต็มเต็ม อ่ะโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย ขับโกคาร์ทเล่นดีกว่า เมี